หลวงพ่อทบ ธัมมปัญโญ เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำป่าสัก ที่นี่วัดพระพุทธบาทชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ศูนย์รวมจิตใจของผู้คน พระเกจิผู้ยิ่งใหญ่ หลวงพ่อทบ ธัมมปัญโญ ท่านเกิดในปีพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ สมัยรัชกาลที่ห้า อุปสมบทณวัดเกาะแก้ว ได้ฉายาธัมมปัญโญ ท่านศึกษาธรรม วิปัสสนาและอาคม จาริกธุดงค์ข้ามแดนผจญภัยมากมาย เมตตาบารมีสยบเสือสมิง วัตถุมงคลขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ วาจาศักดิ์สิทธิ์ กล่าวสิ่งใดมักเป็นจริง ท่านเมตตาสูงมากช่วยเหลือทุกคน ด้วยคุณธรรมและอภินิหาร ท่านจึงได้รับสมญาเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำป่าสัก ท่านยังเป็นพระนักพัฒนาสร้างวัดและถาวรวัตถุมากมาย จากวัดช้างเผือกสู่วัดพระพุทธบาทชนแดนในวันนี้ ท่านเคยเป็นเจ้าคณะอำเภอชนแดนด้วยค่ะ หลวงพ่อทบละสังขารในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ท่านสั่งเสียไม่ให้เผาศพ เพื่อเป็นที่สักการะแก่ลูกหลาน ศูนย์รวมศรัทธาของชาวเพชรบูรณ์ มรดกทางศาสนาที่ล้ำค่า
หลวงพ่อทบ ลือก้อง ประกายทองมะขามหวาน งามตระการถ้ำผาทอง น้ำใสชวนมอง คลองบุษบง ขอเชิญชวนพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ และพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมสักการะหลวงพ่อทบ พระครูวิชิตพัชราจารย์ เทพเจ้าแห่งเมืองมะขามหวาน ณ วัดพระพุทธบาทชนแดน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต